ตอนนี้มาฮอดป่าเห็ดแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นเวลา 6 โมงเช้าเด้อจ้ะมื้อนี้ จอดรถเบิ่งรถเพิ่นมาก่อน ห้าคัน มาก่อนห้าคัน อันนี้รถโอจ้ะ ไปลุ้นกันจ้าว่าสิหมานบ่มื้อนี้ มื้อนี้โอมากับยายแตนเด้อจ้ะพี่น้อง ยายแตนย่างไปเบิ่งเห็ดล่ะ จอดรถจ้ะพี่น้อง ย้ายหม่องใหม่ หม่องหั้นคนเพิ่นหลายๆ ก็เลยพายายมาทางพี้จ้ะ มามุมสนทางพี้ เพิ่งจะจอดรถ เห็นละบ่
บานเกือบๆ เลยพี่น้อง มื้อวานนี่น่าจะจูมพอดี แต่ว่าตอนนี้เพิ่นบานเรียบร้อยแล้ว
ส่วนมา จ้า มื้อวานบ่มา อุ้ย ดอกงาม งามงาม มื้อวานนี่น่าจะเป็นไข่ ถืกฝนก็เลยบาน เบิ่งจ้ะพี่น้อง ดอกงามงาม สามดอกแรกแหกหมาน
ดอกสวยๆ เลย อันนี้เราแกะทิ้งไว้ให้มันเป็นเชื้อ
เบาบ่ เบาเอาออกเลย เห็ดกอจ้ะพี่น้อง เห็ดน้ำหมาก โอ้ย เปื่อย บ่ทันได้พ้อเห็ด มาพ้อหมากอันผีพวนจ้ะพี่น้อง โลนสุก บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ นี่จ้ะ เพิ่นโลนจ้ะพี่น้อง เพิ่นสุกแฮง เต็มที่เพิ่นก็โลน แต่ว่าหน่วยเพิ่นหังบ่ใหญ่ เห็นเขาเจ้าเอานั้นมีแต่หน่วยใหญ่ๆ ทางใน หอมหอม แต่ว่าบ่ค่อยหวาน บ่หวาน มันถืกน้ำบ่ ถืกน้ำฝนบ่จัก
มันจะรสออกส้ม
ๆ บ่หวาน หม่องเก่าจ้ะพี่น้อง หม่องที่ได้ปีกายนี่ แต่ว่าปีนี้มาบ่ทันจ้ะ แต่ว่าก็เป็นเชื้อต่อไปปีหน้า ปีฮื้อไปเนาะจ้ะเนาะ ให้เพิ่นเป็นเชื้อไป ได้ดอกเดียวจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง มาฮอดเขตแดนไทยลาว อันนี้หลักเก่าจ้ะ ฝั่งทางนี้ฝั่งไทยเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ประเทศไทย หลักเก่า ฝั่งทางนี้เป็นฝั่งลาว ประเทศลาว ฝั่งทางนี้เป็นฝั่งลาวจ้ะ บรรยากาศมื้อนี้จ้ะพี่น้อง มาลุ้นกันว่าสิมีแดดบ่เนาะจ้ะ แต่ว่ามื้อเช้านี้ฝนตกไป ตอนตี 4 ตี 4 ตี 5 จ้ะพี่น้อง อันนี้เห็ดหนางัวจ้ะพี่น้อง ตัวนี้เห็ดหลังแหล่ อุ้ยกำลังขึ้นใหม่ก็มีจ้ะ โอ้ยตัวนั้นจนเฒ่า โอ้ยเห็ดหลังแหล่ถือฝน เสียดายเด้จ้ะพี่น้อง โอ้ลืมเอาขาตั้งกล้องมามื้อนี้ โอ้ตัดขาอยู่เด้อจ้ะ อันนี้จะเป็นเห็ดอีหยังจ้ะพี่น้อง เต็มเลย เต็มพื้นเลยจ้ะ กำลังเป็นเข็มเป็นอันนี้ แต่ว่าตัวนี้เห็ดมันปูจ้ะพี่น้อง ตัวนี้โอจักจะเห็ดมันปูนี่ แต่ว่าบ่หลาย ดอกบ่ค่อยใหญ่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดที่โอตามหา โอ้ย เกือบเท่า แต่ว่ายังแข็งงามอยู่จ้ะ เห็ดไข่ขาวจ้ะพี่น้อง เบิ่งจีเพิ่นจ้ะ จีหน่อยเพิ่น อุ้ยนั่นก็แม่น อุ้ยแม่นเบิด นี่ก็แม่นจ้ะ จีหน่อย สิได้มาบ่น้อ มีหมูมาบ่น้อ จีหน่อยความขึ้น เห็ดมันปูจ้ะพี่น้อง อุ้ยดอกนี่ เบิ่งจ้ะพี่น้องเห็ดมันปู เต็มเลย เห็ดมันปูแต่ว่าสมัยตะกี้ยายเพิ่นพาโอเอิ้นว่าเห็ดบักอื้อนะจ๊ะ เห็ดฟักทองเพิ่นว่า หลายหลายจ้ะ เห็ดหน้าแหล่จ้ะพี่น้อง มีหมองละดอก อันนั้นก็เห็ดอัน เห็ดไข่ดงจ้ะ แต่ว่าดอกนี้งามอยู่จ้ะ ดอกแข็งงาม อันนั้นดอกเห็ดอันนั้นเห็ดเผิงจ้ะพี่น้อง มึงจะเห็ดเผิงดอกนี้สิได้บ่ โอ้ยได้แน่แม่ คือเป็นตะเถาแต่โอ้ยบ่ได้ เบิ่งจ้ะ แต่ว่าดอกนี้โอ้สิเอามาเฮ็ดเสือก่อนจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิงตับเต่าเห็ดเผิงอันขามเผิงขามจ้ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่เนาะ โอ้สิเอาไปเฮ็ดเสือก่อนจ้ะหมูเพิ่นเอาเห็ดละโงกโอ้ก็เอาเห็ดลังเลนี่แหละจ้ะพี่น้อง อุ้ยดอกงามอยู่เด้อจ้ะ ดอกแข็งๆอยู่จ้ะพี่น้อง ดอกแข็งงามอยู่ เห็นว่าก็ได้ หักเปาะเปาะ พอได้แกงจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้องเห็ดไข่อุ้ย เห็ดไข่แบบไข่อีหลีจ้ะพี่น้อง เหมือนไข่น้ำเลยจ้ะ หอมหอมจ้ะพี่น้องนี่ แต่เสียดายม่วนนั้น เพิ่นจ้ะเพิ่นเฒ่า เพิ่นเฒ่าเพิ่นขึ้นล่าจ้ะพี่น้องดอกแบบใหญ่ สองดอก พี่ ว่ามีผู้มาเห็นเพิ่น เฮ็ดลังเลจ้ะพี่น้องเห็นแวบๆโอ้ยแมงใหม่กับเขาตา จักมันแมงอีหยังจอตาดีๆจ้ะ อ้าวยังบ่ออกจากตาอยู่ จักมันแมงหยังดอกจ้ะพี่น้องตอมตาตอมตาตาโอ้ยหักซ้ำ หักก็เอาคือเก่าจ้ะ ใช่ล่ะ เอาคือเก่า ได้ซ้ำนี่ก็เอาจ้ะ อุ้ยพุ่นดอกหนึงจ้ะ เพิ่นหลีอยู่นี่จ้ะพี่น้องสงสัย ยายเหยียบบ่จัก แม่งก็ตอมตา อุ้ยนี่ดอกหนึง คือเป็นแนวนี้ มึงจะพี่น้องมูลเบิดแมงหอยเดือกิน มึงจะพี่น้อง เฮ้ย คุณน่ะ ลังแหล่ บานเบิด
สีแดงสีดอกมันจูมมันจูมสีเด้อ
นี่ เห็นอยู่
สี
นี่ พี่จ้ะพี่น้อง
ต้องรวมสีแดงด้วย
เสียดายบ่ได้เอาขาตั้งกล่องมา ฝ่าวร้ายจนลืม
เห็นเห็นเด้อมัน
ทั้งลุมนี่เพิ่นเฒ่าแล้ว เพิ่นเปื่อยเพิ่นเน่า นี่จ้ะ ได้บ่น้อเบิ่งสีดอก สูนแห้งหรือยานมันแตก แต่ว่ายังใส่ได้อยู่ดอกจ้ะพี่น้อง ยังบ่เฒ่าแห้งดอกใหญ่ใหญ่ ใหญ่ให้ว่าฝ่าฝ่าเพิ่นสิไปสังฆทานจ้ะ เพิ่นสิไปเอาบุญสังฆทาน เฮ็ดมันปูหลายหลายแต่ว่าเฒ่าละ เพิ่น ปล่อยสปอร์จ้ะพี่น้องเป็นขาวๆนี่ เพิ่นปล่อยสปอร์ เอาเบิดสู่ดอกคือเก่าจ้ะ เพราะว่าเฮ็ดอึด <laughs> เฮ็ดอึดจ้ะพี่น้อง ตอนที่เพิ่นออกหลายๆนั่นโอ้บ่ได้มาจ้ะบ่มีหมู่ ยายเพิ่นก็ติดภารกิจหลายอย่าง เทิงฝนตกทุกมื้อเลยจ้ะช่วงนั้น มึงจ้ะพี่น้องอันนั้นเฮ็ดไข่แต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว เฮ็ดไข่กับเฮ็ดเผิงอันนั้นเฮ็ดหยังบุ มีเจ้าของพร้อม ขอซะเด้อ ไม่เดือ เบิ่งจ้ะพี่น้อง ดอกไม้ชนิดนี้ช่วงหน้าฝน เพิ่นเกิดน้ำก้อนหินงามงามจ้ะ เกิดอยู่เทิงก้อนหินเกิดอยู่น้ำป่า ทั้งสีม่วงทั้งสีชมพูจะเต็มเลยพุ่น ในกล่องอาจสิดูบ่งามปานใดเด้อจ้ะ
ห้องนั้นห้องนั้นงามงามได้น้ำใสงามงาม
ทางลุมนั่นก็เป็นห้องจ้ะลงไปน่ะเป็นห้อง แหนมาเห็นละโงกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง บานแล้ว เฮ็ดหลังแหล่ของแท้จ้ะพี่น้องอุ้ยดอกนี้งามงาม งามมาก
มันโยนบ่คือจังได๋มันคือเน่าเบิดเลย
มึงจ้ะ ดอกอ่อนๆเลย ดอกดินจ้ะพี่น้องงามงาม เป็นแถวเลยเลี้ยงอยู่นี่ เลี้ยงอยู่น้ำก้อนหินเลยจ้ะ หันมาข้างบนบัดนี้ เป็นอุ่มเลยจ้ะพี่น้องดอกสีม่วง เต็มป่าเลยจ้ะ ผุนอีกอุ่มหนึ่งจ้ะม่วงเหมือนกัน สวยงามจ้ะพี่น้อง
ถึงสิเฒ่าถึงสิเฒ่าแต่ก็ยังโออยู่จ้ะนี่ยังโออยู่
นี่ใบไม้ปกนี่ ยายแตนเก็บเห็ดบ่เบิดจ้ะพี่น้องเบิ่งอุ้ยเหี้ยเห็ดถิ่ม
เคลียร์เฮ็ดถิ่มนะ แม่นบ่แม่นบ่ เบิ่งเบิ่งบ่เคลียร์
เสียดายเนาะเพิ่นขึ้นล่าเพิ่นเน่าเนาะ
เพิ่นเฒ่าเพิ่นเฒ่าพี่น้องเอ้ยมาบ่ทันเฮ็ด
เฒ่าเบิด
มาบ่ทันเฮ็ดเฮ็ดเฒ่าเบิดจ้ะเฮ็ดเฒ่าเบิดแต่เสียดายแฮง จังซี่ล่ะพี่น้องดอก
มีแต่ดอกงามๆม่วงอีหลีจ้ะเห็ดม่วนนี่
ตัวนี้เฒ่านี่เฒ่า ตัวนี้เถาแต่ว่า มันถือดอกเถามันก็ข้างหลังก็ยังอ่อนๆอยู่เลยจ้ะ ยังอ่อนๆอยู่เลยจ้า ยายแตนอดบ่ได้ยายแตนก็เอาคือเก่าเลยจ้ะ อดบ่ได้ก็เอาคือเก่าแต่ว่าข้างหลังเพิ่น ข้างหน้าเพิ่นก็ถือว่าโออยู่จ้ะนี่
โอ้ย
แต่ว่าดอกนี่พี่น้อง
ขึ้นล่าบ่เอา
โอ้ยแต่เสียดาย
ขึ้นล่า
ติ้งโอ้ยยังสวยสวยอยู่จ้ะ
สวย
คุณน่ะแต่เสียดายแท้เด้พี่น้องเฮ็ดจังไดนี่
ขึ้นล่าบ่อุ้ยได้อยู่
อุ้ยได้อยู่โอเคอยู่จ้ะโอเคอยู่ดอกบางใหญ่เลยจ้ะ ดอกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ยายแตนบ่ได้เอาถ่ายตอนลูกสาวเพิ่นมาเห็น อันนั้นก็ของข่อยอันนี้ก็ของข่อยเพิ่นว่า แต่ว่าเจ้าของผู้พ่อยืนเฝ้าอยู่เพิ่นบ่เห็นนะพี่น้อง
เต็งเฮ็ดนะ
ของข่อยเบิดโอ้ยเต็งมุนอุ้ยปุ้ย
เอ้าหักล่ะ
เอาแต่เปลือก
ต้องขึ้นล่าเนาะ
ดอกงามๆเลยจ้ะดอกสวยๆยังงามๆอยู่เลยจ้ะ
ระวังเหยียบ
ยังสวยๆอยู่เลยเด้อจ้ะเด้อนี่แต่ว่าตอนนี้ยายแตนสิทันบ่เนาะพี่น้อง ว่าสิไปเฮ็ดบุญนำเพิ่นสิทันบ่เนาะอย่าเหยียบเพิ่นนั่นเด้อ ว่าจะไปเฮ็ดบุญนำเพิ่นจะทันอยู่บ่พี่น้อง จะทันอยู่บ่จ้ะ โอ้ย
ดอกใหญ่ หันมาพอตอนอ่อนๆนี่อู้
โอ้ยยังอ่อนอยู่จ้ะยังใส่ได้อยู่ยังใส่ได้อยู่
คือสิหักดอกบักใหญ่
ดอกนี้ดอกนี้มาเบิ่งดอกนี้
ดอกเฟียด
โอ้เพิ่นแฝดจ้ะพี่น้องเพิ่นแฝด เพิ่นสองดอกเพิ่นติดกัน
พูนะ
เพิ่นติดกันจ้ะเนี่ย โอ้ย ดอกงามแห้งจ้ะนี่
นาน เก็บเห็ด
มีผู้โทษนำแล้วพี่น้อง
เก็บเห็ดยามใดยามนั้น
เก็บเห็ดยามใดมีผู้โทษนำแล้วจ้ะ
มื้อวานคือกัน
เพิ่นจะส่วนยายแตนไปวัด ไปเอาบุญแต่ว่ายายแตนว่าขอเวลามาก่อน ยายแตนน่าสิบ่ทันเพิ่นละจ้ะนี่บ่รับดอกเดี๋ยวเพิ่นจะหาย
เดี๋ยวมันเสีย ปูนทั้งหลังทั้งข้าง
ขอยบ่ทันรับแต่ดอกเด้อขอเก็บเห็ดก่อน
นั่นเด้นั่นอยู่ในขี้ดิน จี้หน่อยๆเอาอยู่บ่
ดอกน้อยบ่
ได้อยู่
มีบางเห็นโทษนะ
จักไผถูก
เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องย่านสาวโทรมาหาข่อยเด้อสวงข่อยบ่รับไผเด้อ ข่อยบ่รับไผเด้อสวงข่อยบ่รับผู้ใด
ปูนะ
พี่น้องถึงจะบานแต่ว่าก็ยังแข็งแข็งงามๆอยู่เลยจ้ะนี่
เด็ก ยังอ่อน ยังได้อยู่
ยังโอเคอยู่ถึงจะบานก็โอเคอยู่จ้ะ เคลียร์ดินไปลงนั่นนะพี่น้อง ดอกสีสวยเลยจ้ะ
อันนี้บ่แม่นล่าได้เพิ่นสปอเพิ่นหล่นจ้ะพี่น้อง
อันนี้ดอกสองดอกนี่แบบสวยงามเลยจ้ะนี่
เพิ่นปล่อยสปอ
แบบสวยๆเลย
อุ้ยสองดอกนี่ ยังอ่อนๆอยู่จ้ะอ่อๆเลย
ยังตะเปาะแตะแตะอยู่เลยจ้ายังตะเปาะแตะแตะอยู่เลย
คุณดอกหนึ่ง บางหันนี่ที่ยายแตนบัดนี้ที่โอเด้อจ้ะพี่น้อง
มีการแบ่งครึ่งพร้อมพี่น้องค่าถ่ายวิดีโอให้ว่าซั่น
หยุดสต็อป
แบ่งครึ่งว่าซั่นโอ้ย
<laughs>
มีแผลมันด้วยดอกหนึงดอกงามๆสองดอกไหมข้างนั้นไหม
หยุดว่าสั่น ไม่ดอกนี้บ่ได้
แบบงามแฮะ รับโทรศัพท์ก่อนจ้ะพี่น้องโฟดโฟ
ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง
เห็นยัง
อุ้ย
อู้
เกือบมันเหยียบ
โอ้โห
ได้บ่น้อนี่ โอ้ยเละ เห็นแล้วทางนั้นหยุดหยุดยายแตนหยุด <laughs> เห็นแล้ว <laughs> ยานยายแตนเก็บ <laughs> มาน้ำกันกระแย่งกันได้จ้ะพี่น้องมวน
มีการบอกให้กูหยุดอีกครั้งที่หยุดอีกมึงเบิ่ง
<laughs>
มันว่าหยุดมันว่าเก็บมันแบ่งเครื่องคาถ่ายวิดีโอ
หยุด
กูเอิ้นนะโอ้เห็นอยู่ข้างเห็นน่ะโด
เห็น
แค่ไป มาแท้ มันคิดดีกูขี่ไปข้างมันเห็นมันขี่ไปข้างมัน
โอ้ยก็เห็นอยู่ ตอนนี้เห็นบ่เห็นก็เห็นไว้ก่อนและล่ะ
กูสิถ่ายโทรศัพท์
จีหน่อยเพิ่นจ้ะพี่น้อง อุ้ยลองไปเบิ่งข้างก้อนหินใหญ่น่ะเนาะใหญ่ ข้างก้อนหินใหญ่ เฮ็ดลังเลจ้ะพี่น้องอุ้ยได้แกงละ นึกว่าสิบ่ได้ มาแย่งเอากับยายแตน ยาเด้อ ยายแตน <laughs> อุตส่าห์ว่าหยุดหยุดอยู่ <laughs> อย่าพึ่ง เห็นอยู่แต่ว่าได้เก็บทางนั้น มีการหยุดสต็อปพร้อมเอา
โอ้ยเกิดได้ ก็มีห้อยตีนมันเลยที่มันห้อยตีนลูก คือ
นี่จ้ะ
เก็บต่อมันที่ไหนมันเป็นบนห้อยตีนเหยียบมันคือมันเด้อแต่มันเกิดที่ไหน แต่มันเกิดที่ไหนจังซี่
มีการเว้ากับเพชรเด้อบานนี่
เฮ็ดคือตีมันบ่แม่นพี่น้องมันคือมันเป็นเหยียบเป็นเสือกัน
เอา เฮ็ดหายยายแตนลักเฮ็ด <laughs> เฮ็ดหาย เนี่ยเอาอีกแล้ว ผลจะพี่น้องดอกงามๆ วิวเขื่อนสิรินธรมื้อนี้จ้ะพี่น้อง คุณยาย ไปทางสางอลางเจ้าอย่างไงเพิ่นสิฟ้าวไปวัดจ้ะ อันนี้เหมือนผักกะแยงเลยจ้ะแต่ว่าบ่แม่นผักกะแยงเด้อจ้ะพี่น้อง เขาเอิ่นว่าสู่ผักกะแยงจ้ะ เบิ่งเพิ่นเกิดอยู่นี่อยู่ในบ่อน้ำธรรมชาติ ก่อนเห็นเพิ่นมี สิว่าจังไดล่ะพี่น้องเพิ่นมีบ่อเนาะเพิ่นก็เกิด สวยงามจ้ะ อยู่เทิงภูเด้จ้ะนี่ เป็นก้อนหินที่โนนขึ้นแล้วก็มีบ่อน้ำจ้ะ มันก็เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ แดดออกแล้วจ้ะพี่น้อง แดดออกแล้ว ยายเอิ้นไปเบิ่งน้ำสร้างจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดคลิปเลี้ยวได้จ้ะยาย <laughs> อุ้ย น้ำใสๆ ล้างมือก่อนจ้ะ
มีหินสารพัดนึกนะพี่น้องเนาะ ยายแตนได้เห็ดแล้ว บ่ทันพอ บ่ทันเมือ ว่าสิลงไปหาทางปากพะลานก่อน เลยย่างลงมาทางพะลานพี่น้อง ยายแตนมาพ้ออันนี้พี่น้อง
เหมือนเด้อจ้ะ
มหัศจรรย์มากพี่น้อง
อุ้ย
เป็นบ่อหิน แล้วก็บ่อน้ำลึก
ป๊าด
แล้วก็มีน้ำออกกลางพะลานหินพี่น้อง แปลกบ่จ้ะพี่น้อง เพิ่นมาแต่ไสน้ำ
มาแต่ไสล่ะนี่ คือบ่เคยเห็นบ่อนี่
ทางลุ่มนาสิจะมีหม่องเพิ่น ยายแตนก็บ่ฮู้ว่าลึกปานใดเนาะ เพราะว่ายายแตนเพิ่งมาเห็นเทื่อแรก เป็นถ้ำหินเข้าไปบ่พี่น้อง เป็นปล่องหินเข้าไปบ่จ้ะพี่น้อง
กังโกบซองมึงก่อน
ข้างหลังนี่จะเป็นที่น้ำจะไหลออกเลยเด้อจ้ะนี่
แนมบ่เห็น
หม่องอื่นที่น้ำสิไหลมาก็บ่มีเด้อจ้ะ ตรงนี้คือน้ำเพิ่นออกมาจากจุดนี้เลยค่ะ นี่เพิ่นออกมาจากจุดนี้เลย แบบ เป็นบ่อน้ำ น้ำใสงามแฮงพี่น้อง บ่รู้ว่าถ้ำนั้นสิเข้าไปเลิกปานใดเนาะพี่น้อง เพิ่นเป็นแนวมันคือจะ
กระสาเห็ดเผาะจ้ะพี่น้อง เต็มอยู่ เห็ดเผาะฝายจ้ะ แม่นเบิดเลยจ้ะ บริเวณนี้ มาพ้อไข่ละโงกเหลืองจ้ะพี่น้อง อุ้ย ถืกกินจ้ะ ถืกกินจนว่า มีแต่ไข่น้อยๆ จ้ะพี่น้อง ถืกกินละ แมงบงกือกินเพิ่น ละโงกเหลืองนี่สิถืกกินไวกว่าละโงกขาวเด้อจ้ะ เพราะว่าเพิ่นอาจจะแซ่บกว่ากันเนาะจ้ะเนาะ แต่ขนาดคนก็ยังมักกินละโงกเหลืองหลายกว่าละโงกขาว แมงบงก็เหมือนกันจ้ะพี่น้อง มีแต่ไข่น้อยๆ น้อยก็เอาจ้ะ เพราะว่าเพิ่นอันนี้ เพิ่นสิบานละจ้ะ ถืกกินสิเบิดละ เบิ่งจ้ะพี่น้อง โดนกินเกือบหมด ไข่น้อยแท้เนาะ ย่างมาจนขาหลากขาลอยจ้ะพี่น้อง มาพ้อดอกหนึ่ง บานเรียบร้อย อันนั้นแม่นไข่เพิ่นบ่ได้ โอสิซองมันก่อนจ้ะพี่น้อง แม่นอยู่จ้ะพี่น้อง อุ้ย นึกว่าสิพ้อแต่ดอกบาน พ้อสองไข่จ้ะ ละโงกเหลือง ละโงกเหลืองสวยๆเลยจ้ะพี่น้อง สองไข่ ย่างอ้อมโพนจ้ะพี่น้อง โอ้ ไข่น้อยสามไข่จ้ะ นี่ไข่หนึ่ง นั่นไข่หนึ่ง แต่ว่าโอสิเอาแต่ไข่ม่วนเพิ่นใหญ่นี่ล่ะจ้า อุ้ย ไข่น้อยติดมานำจ้ะพี่น้อง แม่นเอาไว้ก็บ่ยังจ้ะ แต่ว่าก็ลองเอาไว้เบิ่ง ลองเอาไว้เบิ่งจ้ะพี่น้อง บ่เทื่อเพิ่นยัง อันนี้น่าจะเป็นละโงกขาวจ้ะ เพราะว่าไข่กลมๆ ไข่กลมๆ นี่จ้ะพี่น้อง มีอีกบ่ นี่จ้า โอ้ อยู่ข้างล่าง จังหวะนะคะ โอ้ แมงไม้กะเจาะตาจ้ะพี่น้อง จักมันแมงหยัง พี่น้องก็อาจสิขวางหูขวางตาแหน่เด้อจ้ะ เพราะว่าโอ้ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาจ้ะพี่น้อง สิเฮ็ดเร็ว สิซูนแฮงกะภาพมันก็สิมั่วซั่วเนาะจ้ะ ก็เลยต้องค่อยๆจ้ะพี่น้อง ไปหาไข่จ้า มาพ้อจี่เห็ดไข่อีกแล้วจ้าพี่น้อง แต่ว่าเอาบ่ทันได้จ้ะ มีคนเก็บไปละดอกใหญ่เพิ่น ห้อยแต่หลายมื้อแล้วจ้ะ จี่เห็ดไข่เอาบ่ทันได้ เสียดายจ้ะพี่น้อง เอาไว้เพิ่นใหญ่ เห็ดไข่โพนนี่ดอกใหญ่ๆเด้อจ้ะ ดอกใหญ่ดอกงามพร้อม หม่องนี้โอเก็บไปหลายดอกแล้วจ้ะพี่น้อง ทีแรกว่าจะบ่ถ่าย เพราะว่ามันถ่ายยากจ้ะ อดบ่ได้ก็ถ่ายคือเก่าจ้ะ มันอยู่ในฮกแฮงจ้ะพี่น้อง เห็ดรังแหล่นะ มันอยู่ในเหง้าเพ็กจ้ะ อยู่ในเหง้ากอเพ็ก พุ้นอีกจ้ะพี่น้อง ตัดเอาเลยจ้ะ ทางลุ่มพุ้นก็โทรมาบอกว่าแพหน้าเสียว่าซั่นจ้ะพี่น้อง จักลมพัดไปหรือจั่งใดบุ แพป้าแก้วจ้ะ แพไตปลา โทรมาว่าให้ฟ้าวลงเมือ ไปนำหาแพะจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดรังแหล่ แต่ว่าโอสิบ่ได้เก็บให้เบิ่งเด้อจ้ะ เพราะว่าฟ้าว เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งก่อนจ้ะ นี่จ้ะ พุ้น ยายเพิ่นก็พ้อคือกันเป็นหมู่อยู่พุ้น
เขาบานแล้ว แต่ว่าก็ยังแข็งอยู่
ยังงามอยู่
อุ้ย โอ้ ดอกสีเหลืองอยู่โน่นน่ะ
แค่เต้นพ้อหน้าแหล่อีกจ้ะพี่น้อง นี่ละจ้ะ คันเพิ่นอยู่ ส่วนมากเพิ่นสิอยู่เป็นหมู่จังซี้ เห็ดหน้าแหล่
เฒ่าแล้ว แต่ว่าก็ยัง
เฒ่าแล้วก็เลือกเอา เอาแต่ดอกมันเถอะ เอาได้
โอ้ย เฒ่าอยู่
งามอยู่
มีโออยู่ นะ เอาที่ย่างกายละ เนี่ย เอาเห็ดเพิ่นบ่นี่วะ
โอ้ย เมื่อยจ้ะพี่น้อง ย่างออกมาฮอดรถแล้วจ้ะ พากันหมุนเข้าป่าหาเห็ด สรุปยอดได้ยอดหมานจ้ะพี่น้อง
เห็ดไข่มน
อันนี้เห็ดยายเด้อจ้ะ นี่เห็ดยายแตน พุ้น อันนี้เห็ดหยัง
เห็ดเฒ่า
เพิ่นได้มีแต่งามๆจ้ะ ของโอบ่ได้จัดเลย ขาดแต่ถือ ได้น้อยกว่ายายแตนอยู่จ้ะมื้อนี้ ถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้สั่นไว้เด้อจ้า สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้โอกับยายแตนขอตัวลาไปก่อนจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้ามื้อหน้า สวัสดีจ้า